รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อสังหาในเครือชีวากรุ๊ป โรงพยาบาลนวมินทร์
โรงแรม คอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโกไฮโซ low cost ในเครือชีวาบุรี บ้านชีวาชาเล่ บ้านในฝันของคนรักธรรมชาติที่เขาใหญ่
สวัสดีครับแฟนๆชาวคนรักบ้านครับ พบกับผมอาจารย์เชี่ยวนะครับเป็นประจำทุก วันเสาร์บ่ายสบายๆครับ เสาร์นี้ก็งดงาม ไม่แพ้เสาร์ที่ผ่านมาครับ ช่วง ฤดูหนาวที่เขาใหญ่นะครับ สวยงามเหลือเกินนะครับ ข้างบนนี่เป็นที่ทำงานของผมครับ เป็นที่ที่ผมนั่งอ่านหนังสือนั่งเขียนนั่งคิดจินตนาการครับ ไอน์สไตน์เคยพูดเอาไว้ครับว่า จินตนาการเนี่ย สำคัญกว่าเหตุผลครับ ไอน์สไตน์บอกว่า ตอนเขาคิดสูตร EMC Square ครับ ซึ่งเป็นสมการสถานโลกเนี่ยนะครับมาจากจินตนาการแล้วก็ค่อยหาเหตุผลเข้ามาจับจินตนาการนั้นนะครับ ผมนึกถึงอีลอน มัสก์นะครับ มหาเศรษฐีคนหนึ่งของโลกที่มีจินตนาการจะไปถึงมาถึงดาวอังคารครับเขาเกิด SpaceX นะครับบริษัทที่ ขนส่งทางยานอวกาศที่ยอดเยี่ยมนะฮะเกิด Solar City นะครับ โซลาร์เซลล์จินตนาการสำคัญครับ สาระต้นนี้ ก็กระตุ้นจินตนาการผมครับ นี่ฮะดูสาระดิฮะ ต้นใหญ่เหลือเกินนะครับ ตามประวัติพุทธประวัตินะครับ พระนางสิริมหามายา ให้ประสูติการแก่ เจ้าชายสิทธัตถะก็ใต้ต้นสาระนี่ครับพระนางก็เอามือโน้มหยิบตรงนี้ครับโน้มน้าวเนี่ยก็เสร็จแล้วก็ สิทธัตถะก็เกิดขึ้นนะครับ จินตนาการสำคัญครับข้างบนผมเนี่ย ผมจะนั่งเงียบๆแล้วก็นั่งสเก็ตนะครับคิด ปล่อยให้ ความรู้สึกผมเนี่ย ลอยไปกับบรรยากาศครับ เสียงออเคสตราของธรรมชาติครับ เสียงสายลม สายลมก็มีเสียงนะครับถ้าคุณ deep listening เนี่ย จะเห็นได้ยินเสียงธรรมชาติพวกนี้ครับแล้วผมว่า เราเข้าใกล้พุทธะ คือตื่นรู้และเบิกบานที่นี่ครับที่นี่ ผมเริ่มคิด โครงการ The Shiva Sanctuary ครับ จนกระทั่งเกิดเป็นมหากาพย์ Shiva Sanctuary จนทุกวันนี้ครับ คอนโดมิเนียมเกือบ 1,000 หน่วยนะครับ ก็ งดงามครับ ออเคสตราธรรมชาตินะครับ และที่นี่ก็ถูกใช้ให้เป็นผมเรียกว่าชีวเวชบรรดาหมอเก่งๆครับมาอยู่ที่นี่ครับไม่ว่าจะเป็นหมอบุญชัยนะครับคุณหมอสำราญอาบสุวรรณซึ่งเป็นผู้นำทางด้าน Gerson Therapy และที่น่าชื่นใจคือไงครับ ก็มีแฟนๆรายการคนรักบ้านหลายท่านนะครับ เมื่อวานนี้ ท่านหนึ่งเป็นมะเร็ง ที่ลำไส้แล้วก็ต้องฟอกไตด้วยครับ มาหาเราที่ศูนย์แพทย์เลยนะครับ กลับไปเป้าของความหวังครับ ที่จะดีขึ้นนะครับ บางคนเป็นเกาต์นะครับ ก็ดีขึ้นนะครับ คุณหมอบุญชัยท่านมี วิธีการรักษาของท่านที่น่าทึ่งครับเป็นแพทย์ทางเลือกนะครับ ครับวันนี้สาระลูกคนรักบ้านเนี่ยครับผมจะมาเล่าให้ฟังว่า กว่าจะเป็น ชีวาแซงเนี่ย เราทำอะไรบ้างนะครับ แล้วคำว่าชีวากรุ๊ป ชีวากรุ๊ปนี่คือกลุ่ม การลงทุนอสังหาริมทรัพย์ของผมเองนะครับซึ่งเราตั้งมาประมาณ35 ปีแล้วนะครับทำอะไรบ้างครับ Nostalgia ย้อนเวลาหาอดีตครับ ไปดูจุดกำเนิดของชีวากรุ๊ปกันว่าเราเกิดขึ้นยังไง ที่นี่คือที่ทำงานผมครับ ผมใช้เวลาครึ่งชีวิตนะครับ กับ การออกแบบทางสถาปัตยกรรม แล้วก็การเข้าไปตรวจสอบ การก่อสร้างทางวิศวกรรมระบบ prefabricate ครับ หลายคนรู้จักผมในนามอาจารย์เชี่ยวชอบช่วยครับแต่จริงๆผมไม่ได้ชื่อเชี่ยวชอบช่วยนะครับ ท่านจันทร์ ท่าน ตั้งชื่อผมว่าอาจารย์เชี่ยวชอบช่วยเพราะว่าผมชอบช่วยผู้คนนะครับ ชื่อจริงๆผมคือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ภัทรพลเวชพรครับ ผมตั้งชีวากรุ๊ป มาปีนี้ปีที่35แล้วครับ ตั้งแต่ผมกลับจากประเทศอังกฤษ ผมเชื่อเรื่องการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ แบบพอเพียงนะครับ แบบงามง่ายและพอเพียง เราให้คำจำกัดความว่า อากาลิโกไฮโซ low cost ครับ ผมตรวจดูแบบพวกนี้ครับซึ่งอาคารหลังนี้เนี่ย มูลค่าประมาณเกือบ200 ล้านนะครับ อสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นอะไรที่แปลกครับ ชื่อเขาก็ชื่อ real estate นะครับว่าไงฮะหมายความว่า คำว่า real คือความจริง ทุกอย่างต้องจริงครับ ชีวากรุ๊ป ตลอดเวลา 35 ปีเนี่ยครับ เราได้ทำโครงการมาแล้วที่ผ่านมือเรานะครับ ประมาณเกือบ600 โครงการ ทั้งเป็นผู้ออกแบบผู้คุมงานก่อสร้าง เข้าไปปรับปรุงนะครับเข้าไปแก้ไข สภาพคล่องการเงินนะครับ รวมถึงลงทุนเองด้วยนะครับ ประมาณว่า35 ปีเนี่ย เราดูแลเงินที่ผ่านมือเราเนี่ยผมว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า 20,000 ล้านแล้วครับ มีหมู่บ้านใหญ่ๆหลายๆหมู่บ้านที่ผ่านมือเรานะครับ ก็ถ้าเอ่ยก็เอาต้องรอทุกคนนะครับ แล้วช่วงหลังเนี่ยผมได้มีโอกาส ให้ความรู้นะครับมีการสัมมนาเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะฮะมีการจัดคอร์สบรรยายต่างๆเนี่ย ก็มีผู้คนมาเรียนรู้กับผมเนี่ย ที่เราเก็บชื่อได้นะครับอยู่ใน database เรานะครับใน ฐานข้อมูลเราเนี่ยประมาณ 20,000 กว่าท่านนะครับ แล้วเราก็ทำรายการทางโทรทัศน์ ทางวิทยุ รวมถึงทำพ็อกเก็ตบุ๊กทำซีดีนะครับ รายการโทรทัศน์ก็ชื่อรายการคนรักบ้านกับอาจารย์เชี่ยวที่ดูอยู่ตอนนี้ครับช่อง 22 นะครับเราทำมาปีนี้ปีที่ 20 แล้วฮะ ก็มีคนติดตามเราอยู่ประมาณ น่าจะประมาณ3 หรือ 4 แสนคน เราได้เผยแพร่ความรู้ ผ่านออนไลน์ครับทางเว็บไซต์ครับ ก็มีคนเข้ามาดูเราบางปีนะครับมีคนเข้ามาดาวน์โหลดแบบของเราเนี่ย ปีเดียวนะครับเอาแค่ปีเดียว 91 ล้านครั้ง เพราะฉะนั้น หลายๆคนก็ให้เกียรติเราว่าเราเป็นผู้นำทางด้านความคิดนะครับเป็น trendsetter ครับอสังหามีความหลากหลายครับ เราทำตั้งแต่การวิเคราะห์ที่ดินเปล่า นะครับว่า จะทำอะไรทำดีไม่ทำดีนะครับ รวมถึงการก่อสร้างบ้านเดี่ยวบ้านแฝดทาวน์เฮาส์นะครับบ้านจัดสรร นะครับ ตึกแถวอาคารพาณิชย์โฮมออฟฟิศนะครับ ไปถึง boutique hotel โฮสเทลนะครับ หลากหลายมากครับที่เราทำนะฮะ ถ้ารวบรวมแบบนี้ผมว่า พูดก่อน7 วัน 7 คืนก็ไม่หมดครับเพราะมันแบบเยอะมากประมาณท่านลองนึกภาพแบบ600โครงการนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปทำเรื่องอพาร์ตเมนต์ เราเป็นต้นตำรับอพาร์ตเมนต์ไม่บานนะครับที่รู้จักกันทั่วประเทศไทย เราทำอพาร์ตเมนต์ผมว่าไม่ต่ำกว่า 300-400 หลังแล้วนะครับ รวมถึงเรามีอพาร์ตเมนต์ของเราเองด้วยนะครับ เราทำบ้านนะครับ เราเรียกว่าบ้านไม่บาน ในสไตล์ อากาลิโกไฮโซ low cost ครับ และขณะเดียวกันผมก็สอนหนังสือด้วยนะครับที่คณะสถาปัตย์ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรแล้วผมก็เกษียณที่นั่นนะครับเอาความรู้ไปสอนพวกเด็กๆนะครับสอนเรื่อง การออกแบบในมุมมองที่หลากหลายรวมถึงงานวางผังขนาดใหญ่นะครับวางผังขนาดใหญ่ๆเลยนะครับยกอย่างเช่นที่วิทยาเขต สารสนเทศของมหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยที่เพชรบุรีเนี่ยผมก็วางผัง งานแต่ละผังนี่เพียงบาท2 บาทนะครับงบมาเป็นพันเป็นหมื่นล้านครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อสังหาผมพูดเสมอครับว่า จะต้องอยู่ในมือของคนที่เข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจเนี่ยโอกาสล้มเหลวสูงมากนะครับเพราะฉะนั้น ลูกศิษย์ผมมาถามว่า อาจารย์ขาอาจารย์ครับจะลงทุนสังหาไงไม่ให้แม่ขาดทุนผมว่าง่ายมากเลย อันแรก ถามตัวเองจริงก่อนว่า ตัวเองมีอยู่เท่าไหร่กันแน่นะครับนี่คือเศรษฐกิจพอเพียงเลยนะครับ อย่าไปฝันหวานกับสังหามากเกินไปหรืออย่าไปประเมินต่ำเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องหาโค้ชให้เจอ หาที่ปรึกษาให้เจอนะครับแล้วที่ปรึกษาเนี่ยจะต้องเป็นผู้รู้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นหัวใจของการลงทุนสังหาริมทรัพย์เนี่ยที่เราทำมา600โครงการเนี่ยนะครับ ผมไม่เคยอายเลยครับว่าที่ขาดทุนกว่า380โครงการเพราะอะไรครับเพราะประการแรกเนี่ย เราหาตัวตนเราไม่เจอ หาโค้ชไม่เจอนะครับ หาพี่เลี้ยงไม่เจออันที่สองครับคือการประเมินตัวเองอย่างเหมาะสมอย่างถูกต้องที่เขาเรียกว่า feasibility study ครับเพราะฉะนั้น การที่เราประเมินตัวเองสูงเกินไป ก็มีโอกาสล้มเหลว การที่เราประเมินตัวเองต่ำเกินไป ก็ทำให้อสังหาด้อยค่าครับ ผมหลังจากที่อยู่ในยุทธภพอสังหาริมทรัพย์มา35 ปีนะครับ พอในวัยใกล้เกษียณเนี่ยผมเริ่มคิดถึงอสังหา ที่จะช่วยคนแหละนะครับอสังหาซึ่ง ไม่มีวันขาดทุนอสังหาซึ่ง ช่วยให้คนมีฐานะ ดีขึ้นอสังหาช่วยคนมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ เป็นแนวคิดในเชิง Social Enterprise นะครับ ผมก็เลย ใช้ประสบการณ์ทั้ง 35 ปีของผมเนี่ย มันทำโครงการเล็กๆครับที่เขาใหญ่ชื่อ The Shiva Sanctuary นะครับ แต่คำว่าเล็กของผมเนี่ย ประมาณ 1,025 หน่วยครับ ก็ เพราะเราเคยทำงานใหญ่มามากแล้วงั้นไอ้โครงการขนาดพันหน่วยเนี่ยไม่ใช่อะไรที่เราไม่คุ้นชินนะครับแต่เราใช้แนวคิด เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ผมเป็นคนโชคดีครับ ในช่วงการทำงานของผมช่วงหนึ่งเนี่ยผมได้มีโอกาสถวายงานนะครับโดยผ่านมูลที่ชัยพัฒนานะครับ ผมได้เรียนรู้ปรัชญาเรื่องความพอเพียงนะครับ และหาความสมดุลของการลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับ เพราะฉะนั้นชีวา Sanctuary เนี่ยเป็นอะไรที่ผมใฝ่ฝันมาตลอดทั้งชีวิตนะครับอสังหาที่ช่วยคนที่เป็นโรค NCD เป็นโรคเบาหวานเป็นโรคความดันเป็นโรคหัวใจเป็นโรคเครียดเป็นโรคพาร์กินสันเป็นโรคมะเร็งนะครับอสังหาพวกนี้เป็น wellness ครับเป็น cover wellness คือทำให้เราดีขึ้น ตอนที่เราเริ่มทำโครงการ The Shiva Sanctuary นะครับ หลายๆคนคิดว่าเป็นไปไม่ได้นะครับคุณจะมาทำโครงการขนาด 1,000 หน่วย ในช่วงที่เลวร้ายที่สุดได้ยังไง เราเปิดโครงการตอนช่วงโควิดนะครับ ขนาดยักษ์ใหญ่ก็ยังระเนระนาดหรือชะลอตัวหมดเลยแต่ทำไม เราตัวเอาตัวเอาก็มีอะไรครับเพราะเรารู้ว่าแต่ละก้าวของเราเนี่ยเราทำอะไรอยู่นะครับ เราเดินอย่าง ช้าๆ เดินทีละก้าว ทานข้าวทีละคำทำทีละเรื่องครับเพราะฉะนั้นอสังหาที่ช่วยคนเนี่ย เป็นอสังหาที่เราใฝ่ฝันมานานแล้วนะครับเป็นอสังหาราคาที่ทุกคนจับต้องได้นะครับ และทำให้คนมีชีวิตที่ดีขึ้น สิ่งนี้นะครับเป็นความฝันของผมฮะ แล้วผมถือว่าผมได้ ในช่วง 4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับที่เรา โฟกัสที่ The Shiva Sanctuary ทุกครั้งที่ผมเห็นภาพโดรนทั้งโครงการเนี่ย หัวใจผมพองโตครับ ผมว่า นี่น่าจะเป็นอสังหาชิ้นที่ยอดเยี่ยมสุด ใน 600 โครงการนะครับ ผมมาที่นี่ไม่มีอะไรเลยที่นี่ครับเป็นทุ่งร้างว่างๆครับ ผมเริ่มตั้งแต่เป็นนั่งอยู่กลางกอหญ้าครับ แล้วก็เอาสเก็ตชนะฮะเพราะการทำอสังหาเนี่ยต้องใช้จินตนาการนะครับสเก็ตที่1แบบที่1แบบที่2แบบที่3แบบที่4นะครับจนถ้าตกผลึกนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราได้พัฒนาก้าวข้ามอีกครับก้าวข้ามขีดจำกัดของเรานะครับ เราพัฒนาระบบการก่อสร้างที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ เราสามารถสร้างอาคาร4ชั้นให้เสร็จโครงสร้างเสร็จได้ภายใน2วัน ก็เป็นอสังหาในเชิง เขาเรียกว่า social enterprise หมายถึงว่า เป็นการ pay back กลับให้สังคมนะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้เดือดร้อนแล้วนะครับ ชื่อเสียงก็พอมีแล้วนะครับฐานะก็ไม่ลำบากครับตอนนี้ก็คือการ pay back เครือชีวากรุ๊ป ได้ก้าวข้ามอีกขั้นหนึ่งแล้ว นะ เป็นขั้นที่ก้าวเข้าสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์มากขึ้นเรื่อยๆเขาเรียก humanist หรือ humanism นะอสังหาที่ช่วยผู้คน ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น และเป็นอสังหาซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยสามารถเข้าถึงได้ ยอดเยี่ยมครับ ชีวากรุ๊ป 35 ปีเนี่ย 4 ปีนี้เป็นปีที่ชีวากรุ๊ปได้โตอย่างก้าวกระโดดครับ ทางด้านความคิด ทางด้าน ความทักษะนะครับในการออกแบบทางสถาปัตยกรรมวิศวกรรม จิตวิญญาณด้วยครับ แล้วเรามีความฝันว่า โครงการลักษณะ wellness ที่นี่ครับ ก็จะเป็นต้นแบบของทั้งประเทศ ไทยของเราเนี่ยต้องเข้าใจนะครับว่า เราเข้าสู่สังคม เอจิ้งแล้วนะครับ มีผู้สูงวัย 10 ปีเนี่ย ประมาณ 20 ล้านคนนะครับ มีคนเป็นมะเร็ง เป็นหลายล้านคนเป็นความดันเป็นเบาหวานหลายล้านคนนะครับ ถ้าอสังหาสามารถช่วยเขาดีขึ้นได้ให้เขามีชีวิตยืนยาวได้ ต้องทำฮะ แล้วเราก็ไปสู่แล้วที่นี่ทำได้ครับ ชีวากรุ๊ปสำหรับผมนี่ยอดเยี่ยมมากเลย
ร่วมฉลองความสำเร็จกับคอนโดเดอะชีวาแซงจูรี่เขาใหญ่ พร้อมเข้าอยู่แล้ววันนี้ จัดโปรพิเศษจากราคา 1,500,000 บาท เหลือเพียง 989,000 บาทเท่านั้น พร้อมโอนโฉนด ฟรี ค่าส่วนกลาง 1 ปี สิ่งอำนวยความสะดวกและระบบนิเวศครบครัน อาทิ ร้านอาหารสระว่ายน้ำ สวนนันทอุทยาน ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูชะลอวัย ชีวเวช สปอร์ตคลับ ชีวาปรวตี อาคารย้อนวัยวันวาน โทรจองด่วนที่ 081 421 8323 090 107 7992 เติมชีวิตใหม่ให้มีชีวา ท่ามกลางธรรมชาติอันแสนบริสุทธิ์ เขาใหญ่ โอโซนอันดับ 7 ของโลก เปิดแล้วโครงการชีวาชาเล่ บ้านในฝันของคนรักธรรมชาติที่เขาใหญ่ บ้านเดี่ยว 2 ชั้นขนาด 75 ตารางวา 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ พร้อมพื้นที่ใช้สอยกว่า 200 ตารางเมตร จอดรถได้ 4 คัน สิ่งอำนวยความสะดวกและสาธารณูปโภค ครบครัน พร้อมรับสิทธิสุดพิเศษใช้คลับเฮาส์ฟรี 5 ปี อาทิสระว่ายน้ำ sport complex พิเศษโปรโมชั่นช่วงนี้จากราคา 4,900,000 บาท เหลือเพียง 3,990,000 บาทเท่านั้น พร้อมรับแคมเปญแถมฟรี แอร์ เครื่องทำน้ำอุ่น และฟรีค่าธรรมเนียมวันโอน โทรเลยอย่าคิดนานที่ 081 421 8323 090 107 7992 ชีวาชาเล่ บ้านรักธรรมชาติ โอโซนอันดับ 7 ของโลก